ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เริ่มต้นสิ่งดีๆสำหรับปีใหม่นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอัดนะคะ จะมาสอนเรื่องตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงก็คือวัตถุที่ให้แสงผ่านได้บ้างนะคะ ได้แก่กระจกฝ้า ขวดพลาสติกขุ่น หมอก กระดาษลอกลาย กระดาษแก้วสี ควัน เราไม่สามารถมองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงได้ชัดเจนนะคะ เพราะแสงเดินทางผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้บางส่วนไม่สม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปวิดีโอกันเลยจ้า
ของแสงกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาใหม่ ถ้าน้องๆคนไหนต้องการที่จะทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่แล้ว ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะคะ น้องๆคิดว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องพลาสติกขุ่นใบนี้คืออะไรคะ น้องๆไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะคะ ว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องคืออะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าน้องๆไม่สามารถเห็นสิ่งที่อยู่ภายในกล่องได้อย่างชัดเจนใช่ไหมล่ะคะ แล้วน้องๆทราบหรือไม่คะ ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องๆมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในกล่องได้ไม่ชัดเจน ถ้าน้องๆอยากทราบคำตอบแล้วก็ลองไปดูเรื่องราวของเจมในวันนี้กันนะคะ รับรองเลยว่าเจมจะพาน้องๆไปหาคำตอบได้แน่นอนเลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกำลังจะไปที่ห้องทดลองของดร.ปราดครับ แต่ผมไม่ได้จะไปหาดร.หรอกนะครับ ผมจะไปหาพี่เทียนไขต่างหาก ก็คราวที่แล้วพี่เขาสัญญาว่าถ้าเจอกันคราวหน้าจะเล่าเรื่องตัวกลางของแสงให้ผมฟังต่อนี่ครับ เพื่อนๆก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่านอกจากตัวกลางโปร่งใสแล้ว ลักษณะของตัวกลางประเภทอื่นๆจะเป็นยังไง ผมว่าเราอย่ามัวโอ้เอ้กันอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ เรารีบไปหาพี่เทียนไขกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่เทียนไขอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย อยู่สิหนูนี่ไงพี่อยู่ทางนี้ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง เอ่อแล้วทำไมพี่ต้องไปหลบอยู่หลังแผ่นพลาสติกขุ่นๆแบบนั้นด้วยล่ะครับ พี่ก็กำลังจะสอนเจมส์เรื่องตัวกลางโปร่งแสงอย่างที่สัญญาเอาไว้ไงล่ะ แต่เจมส์ต้องหาพี่ให้เจอก่อนนะพี่ถึงจะยอมสอน เจมส์ยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วบอกมาสิว่าพี่อยู่หลังแผ่นพลาสติกอันไหน
น้องๆลองช่วยเจมพิจารณาดูสิคะว่าพี่เทียนไขตัวจริงอยู่หลังแผ่นพลาสติกอันไหน
โอ้พี่เทียนไขครับแผ่นพลาสติกมันขุ่นจะตายถึงผมจะเห็นว่าหลังแผ่นพลาสติกน่ะเป็นเทียนไขแต่ผมก็แยกไม่ออกหรอกนะครับว่าอันไหนคือพี่เทียนไขตัวจริง <laughs> ไม่แปลกหรอกที่เจมส์จะแยกไม่ออกก็แผ่นพลาสติกขุ่นน่ะเป็นตัวกลางของแสงประเภทตัวกลางโปร่งแสงไงล่ะ ผมไม่เห็นเข้าใจเลยครับ ก็ตัวกลางโปร่งแสงคือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างเป็นบางส่วนไงล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงเราก็จะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนมากนัก อ๋ออย่างนี้นี่เอง ว่าแต่เมื่อไหร่พี่จะออกมาจากหลังแผ่นพลาสติกสักทีล่ะครับเนี่ยมันมองเห็นไม่ชัดแบบนี้ยังไงยังไงผมก็ทายไม่ถูกหรอก ฮ่าฮ่าพี่ก็แอบไปอย่างนั้นแหละรู้อยู่แล้วว่าเจมส์ต้องทายไม่ได้ นอกจากแผ่นพลาสติกขุ่นแล้วยังมีอะไรอีกบ้างหรอครับที่จัดเป็นตัวกลางโปร่งแสงผมนึกไม่ค่อยออกเลยพี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ พี่ไม่บอกง่ายๆดีกว่าแต่พี่จะมีตัวเลือกให้เจมส์ลองพิจารณาดูด้วยตัวเองนะ รับรองเลยว่าไม่ยาก ถ้าเจมส์เข้าใจลักษณะของตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็ต้องทำได้แน่นอน
น้องๆช่วยเจมส์จำแนกตัวกลางของแสงทั้งสองประเภททีนะคะ ถ้าสิ่งใดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ก็ให้นำมาใส่ในกล่องตัวกลางโปร่งแสง ส่วนถ้าสิ่งใดเป็นตัวกลางโปร่งใส ก็ให้นำมาใส่ในกล่องตัวกลางโปร่งใสค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ
เก่งมากค่ะ ตอบถูก
ใช่แล้วครับ เยี่ยมไปเลยครับ ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ว้าวที่จริงแล้วตัวกลางโปร่งแสงมีอยู่หลายชนิดเลยนะครับเนี่ย แถมยังเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลย ใช่แล้วล่ะแต่เรื่องราวของตัวกลางของแสงยังไม่หมดเท่านี้นะเจมส์เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาเล่าให้ฟังต่อ ดีเลยครับขอบคุณนะครับพี่ที่วันนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าตัวกลางโปร่งแสงคืออะไร
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองพิจารณาดูสิคะว่าเราสามารถใช้อะไรได้จากสมบัติของตัวกลางโปร่งแสงได้บ้าง น้องๆอาจจะลองสังเกตจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวก็ได้นะคะ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วก็ลองนำความเห็นที่ได้มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เรื่องราวในคาบเรียนนี้ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระไม่น้อยเลยนะคะ แต่ความสนุกของคาบเรียนวิทยาศาสตร์ยังไม่หมดนะคะน้องๆ เพราะว่าเจ้าเจลลี่จอมหิวกำลังรอน้องๆอยู่เลยค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมที่จะพบกับกิจกรรมสนุกๆแล้ว ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะคะ ในคาบเรียนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับตัวกลางของแสงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประเภทแล้วนะคะน้องๆ เอ เจ้าตัวกลางชนิดที่ว่านี้มีลักษณะเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่าเรามาลองสรุปข้อมูลเกี่ยวกับตัวกลางของแสงที่เพิ่งได้เรียนไปกันดีกว่าค่ะ ตัวกลางโปร่งแสง คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้เป็นบางส่วนยังไงล่ะคะ ดังนั้นเมื่อเรามองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสง เราก็จะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนมากนักค่ะ
ค่ะนักเรียนค่ะคลิปวิดีโอของเราได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะไม่มีภาระชิ้นงานนะคะให้นักเรียนนะทบทวนนะคะบทเรียนเรื่องตัวกลางโปร่งแสงอย่าลืมนะคะตัวกลางโปร่งแสงก็คือวัตถุที่ให้แสงผ่าน ได้บ้างนะคะสำหรับ วัตถุที่ให้แสงผ่านได้ทั้งหมดก็คือตัวกลางโปร่งใสนะคะแล้วก็วัตถุที่ไม่ให้แสงผ่านได้เลยก็คือวัตถุทึบแสงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ